ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นายอุตตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพร้อมด้วยแกนนำพรรคประกอบด้วยนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคนายสุวิทย์เมสินทรีย์รองหัวหน้าพรรคและนายกอบศักดิ์ภูตระกูลโฆษกพรรคนำแฟ้มนโยบายกฎระเบียบของพรรคและหนังสือยินยอมให้เสนอชื่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีมาเชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเพื่อเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีลำดับที่1ของพรรคที่ห้องสีม่วงตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ โดยพลเอกประยุทธ์ก็ได้กล่าวขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจนะคะแล้วก็บอกว่าขอเวลาพิจารณานโยบายของพรรคเพราะยังมีเวลาอีกหลายวันได้ถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ค่ะ หลังใช้เวลาหารือนานกว่า 1 ชั่วโมงนะคะนายอุตตมะก็เปิดเผยว่าบรรยากาศการหารือเนี่ยเป็นไปอย่างดีมากค่ะขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์ก็ได้ฝากหลักการทำงานการเมืองโดยขอให้ทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์เน้นความปรองดองและผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งนะคะการแข่งขันต้องอยู่ในกติกาสอดคล้องกับจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐที่เน้นการก้าวข้ามความขัดแย้งทำการเมืองสมานฉันท์ไม่เป็นคู่ขัดแย้งกับใคร แล้วก็ยืนยันนะคะว่าการมาทาบทามพลเอกประยุทธ์ถึงทำเนียบรัฐบาลเนี่ยไม่ได้เป็นการใช้สถานที่ราชการเพื่อประโยชน์ทางการเมืองเพราะเป็นการมานอกเวลาราชการค่ะ